มีสิ่งหนึ่งในใจ ที่ผม ไม่อยากจะบอกและก็ ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำนักในชีวิตการเป็นนักรบพิเศษ โดยเฉพาะการที่ผมได้เรียนจบหลักสูตรพิเศษทั้งหลาย มนุษย์กบหรือว่าซิลนี่เป็นเป็นสุดยอดของนักรบอยู่แล้ว เชื่อไหมว่า พอเราจบตรงนี้มา มันมีงานพิเศษ งานหนึ่งที่ ความจริง ผมไม่อยากทำ แต่เหมือนกับเรา จะได้รับ ความไว้วางใจ และก็ จากนายนายทั้งหลาย และก็ มอบหมายหรือว่ายัดเยียดงานลักษณะแบบนี้ ให้ผมทำ คือ เอาจริงเลยคืองานฆ่าคน ซึ่งมันไม่ใช่เราเป็นแบบมือปืนรับจ้างหรืออะไรที่ เขาเป็นแบบนั้นไม่ใช่ แต่ด้วยความเป็นตัวเราเป็น เขาเรียกว่าเราเหมือนกับสุดยอด อยากมอบหมายงานแบบนี้ให้ทำ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจลาออกก่อนที่ผมจะถึงวัย ที่ต้องเกษียณหรืออะไรต่างๆอันนี้คือเป็นความในใจอย่างหนึ่ง ซึ่งเราหรือผมเองก็เคยเห็นปรากฏตามข่าว ตกเป็นข่าวอยู่เสมอ หาดูใน ช่องข่าวหรือว่าใน YouTube ก็ ก็เห็นนะครับ บางคน เป็นมนุษย์กบ มียศสูง ถึงนายพลก็มีนะครับ นายพลนายพันมีหมด ผมก็เชื่อว่าเข้าใจว่า เขาได้ทำงานแบบนี้เหมือนมือปืน นะครับแต่บางคนก็ก็เป็นข่าวเป็นมือปืนรับจ้างไปเลย ผมเชื่อว่า สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดมาจาก ความไว้วางใจหรือว่าความเชื่อถือ ในลักษณะที่บอกว่าไอ้พวกนี้มันใจถึงพึ่งได้ ประมาณนี้จึงทำให้เขาตก กลายเป็นผู้ไปทำงานรับงานแบบนี้ ติดคุกติดตารางก็มีครับเสียอนาคตไปนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็น มันเป็นเรื่องจริงที่ ที่คน หรือว่า อาจจะเป็นนายก็ได้ยัดเยียดงานแบบนี้มาให้นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดเกิดขึ้นกับผม นะครับ ผมจึง ตัดสินใจลาออกมาเดินบนถนนที่ตัวเองอยากจะเดินมากกว่านะครับ เพราะจริงๆก็ไม่ไม่อยากบาป ผมเองเราเองตัวผมเอง หรือว่าคนที่มีลักษณะแบบผมเนี่ย ที่ว่าจบอะไรมาเยอะแยะอย่างนี้แหละ ไม่อยากจะทำงานแบบนั้นมันเป็นบาปครับ อันนี้คือวันนี้พูดได้อยากจะพูดให้ฟังนะครับ ผมเองก็เคยมีคนมาจ้างนะครับ แต่ผมไม่ไม่รับงานครับ เขาคิดว่าผมคงคงทำงานแบบนี้ได้อะไรประมาณนั้นเนี่ยแต่ส่วนที่ทำงานในราชการ อันนั้นมันทำได้อยู่แล้วครับ เหมือนกับว่าตัวผมเองมีกะลาครอบหัว เอางี้แล้วกันนะครับนะยกตัวอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คำสั่งปราบผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับ อย่างนั้นมันได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือวันนี้อยากจะพูดก็ก็เอามาพูดให้ฟัง ผมไม่ได้มีความผิดใดทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับ